เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะ วันนี้ผมจะพามารีวิวรถ Big Bike เข้าใหม่นะฮะลูกค้าเป็นสไตล์ Naked Bike นะฮะ เป็นรุ่น YAMAHA MT-03 นั่นเองนะครับผม คันนี้สวยๆครับลูกค้ารถเดิมๆ สภาพกริบๆเลย ชุดสีตัวรถนะฮะเป็นสีแดงนะฮะตัดด้วยสีดำนะครับผมสวยๆเลย คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 321 cc ครับ เป็นตัวโกงในคลาส 300 cc เลยก็ว่าได้นะฮะ ท่อเนี่ยเป็นท่อเดิม คันนี้ทำท้ายสั้นมาให้และไฟเลี้ยวหลังมาให้นะครับผมนะ สวยๆเลยครับลูกค้านะ คันนี้ได้มาถึง 2 สูบเลยนะฮะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานนะฮะ ระบบเบรก ABS คันนี้ใช้ทำงานได้ปกติเลยครับลูกค้า ชุดสีฝั่งนี้สวยใสสะอาดกริบเลยครับผมเครื่องยนต์กริบๆเลยนะ รถอาจจะมีรอยตามการใช้งานมาบ้างเพียงเท่านั้นครับลูกค้า เป็นเรื่องปกติของรถมือ 2 เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อย เจ้าคันนี้เลขไมล์อยู่เพียง 33,000 กิโลเท่านั้นครับลูกค้า รีบมาจับมาจองได้เลยนะ ใครที่อยากจะซัด MT03 มารีบมาจับได้เลยนะฮะ อย่าช้าครับ อย่างง้างนะฮะ มาไวไปไวแน่นอนนะฮะคันนี้แล้วมีมาแค่คันเดียวเท่านั้นนะฮะ ท่อเดิมก็จะประมาณนี้เลย เครื่องไม่ดังควันไม่ไหลครับ ลูกค้านะ ท่อเดิมดูอันๆหน่อยไปเปลี่ยนท่อแต่งนี่คือแบบสุดๆเลยนะเจ้าคันนี้ถ้าใครสนใจเจ้าคันนี้นะฮะลูกค้ามีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะครับ ช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ